สวัสดีครับผมวันนี้ผมเอ็มกูดคาร์นะครับผมวันนี้มีกับเจ้าซีวิกนางฟ้าสีขาวกินใสๆครับคันนี้ตัวท็อปนะครับผมเกียร์ออโต้ระบบแอร์ออโต้ภายในสีเบจมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเดี๋ยวดูรายละเอียดรอบคันกันเลยครับผม โลโก้ H แดงด้านหน้าระเบิดให้ใหม่นะครับไฟหน้าขัดล้างทำความสะอาดให้แล้วนะครับผมไม่เหลืองไม่แตกไม่ซีดนะครับคันนี้มีไฟตัดหมอกให้แล้วนะครับล้อเป็นล้อ TC005 นะครับขอบ18นะครับผมฟิล์มรอบคันติดให้ใหม่หมดนะครับกันสาดมูเก้นเบิกใหม่หมดนะครับผมหางหลังเป็นหาง FB นะครับทำสีนะครับทรงมูเก้นนะครับผมคันนี้เป็นโฉมไฟท้ายแปดเหลี่ยมนะครับโลโก้ H แดงหลังระเบิดให้ใหม่นะครับผมเดี๋ยวดูภายในกันเลยครับผม ภายในคันนี้สีครีมนะครับสภาพสวยๆไม่มีฉีกขาดมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับผมเดี๋ยวดูด้านหน้าครับผม สภาพสวยๆนะครับผมไม่มีฉีกขาดแล้วแอร์ออโต้นะครับผมโลโก้ H แดงพวงมาลัยเบิกให้ใหม่พวงมาลัย multifunction นะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 202,000นะครับผม เดี๋ยวดูกระจกรอบคันกันครับผมกระจกด้านหน้าใช้ได้นะครับด้านหลังใช้ได้นะครับผมฝั่งคนขับใช้ได้นะครับผมใช้ได้ครบนะครับผมเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันเลยครับ ห้องเครื่องคันนี้เดิมๆแห้งๆนะครับจากโรงงานนะครับผมคันนี้มี service มาแล้วเปลี่ยนหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำปีเนียมให้นะครับผมเดี๋ยวฟังเสียงห้องเครื่องกันเลยครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับผมเดินนิ่งๆนะครับไม่มีสะดุดเลยนะครับรถพร้อมใช้นะครับคันนี้นะผมเปิดราคาที่ 169,000 บาทนะครับผมรถพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภาษี69นะครับใครสนใจอยู่ก็แวะมาดูแวะมาชมกันก่อนได้นะครับหรือโทร 087 089 2626 เอฟกู๊ดคาร์นี้บริการครับขอบคุณครับ